สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ แคนาดามีแนวโน้มจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็หลายๆ สกุลเงินที่ reverse ขึ้นมา โดยเฉพาะคู่ EU GU UJ เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางนั้นต่อนะคะ แล้วก็ Bitcoin ค่ะ ไปจนถึงแนวต้านแล้วก็ย่อลงมาอีกครั้งแล้วนะคะ ก็ต้องมาติดตามค่ะ และคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ HantecMarkets Broker ที่มีการบริการดีเยี่ยม และประเภทบัญชีที่หลากหลายตอบโจทย์นักลงทุนทุกแบบเลยค่ะ มาเริ่มที่สหรัฐอเมริกากันค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมามีแนวโน้มปรับร่วงลงใช่ไหมคะ ที่ร่วงลงมานั่นน่ะ เป็นเพราะว่าตัวเลข GDP รายไตรมาสเนี่ยติดลบ 1.5 ค่ะ เวลาตัวเลขติดลบเนี่ยก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจหดตัว ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้ US ดอลลาร์อ่อนค่าลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาและจะต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้นะคะ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือตัวเลข pending home sale ค่ะ ตัวนี้ลึกหน่อยติดลบ 3.9 ค่ะ 2 ตัวเลขที่ประกาศออกมามีแนวโน้มที่จะทำให้ดอลลาร์ปรับอ่อนค่าค่ะ ยังไม่หมดนะ ตัวเลขเศรษฐกิจตัว Jobless Claim มีตัวเลขที่ปรับเพิ่มขึ้น ตัวเลขนี้ขอสวัสดิการการว่างงานเพิ่มขึ้น ก็เลยส่งสัญญาณให้ US อ่อนค่าค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ Retail Sale ที่ปรับร่วงลงค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นปัจจัยละค่ะทำให้ US ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูตัว Dollar Index ค่ะ Dollar Index นะคะ หลังจากที่ทำ high ในรอบหลายปีใช่ไหมคะ เขาอ่อนค่าลงมาประมาณ 0.31% นะคะ แต่ระดับ 101.758 หลังจากที่สหรัฐเนี่ยประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ส่งสัญญาณเศรษฐกิจชะลอตัว ตัวนี้ค่ะก็เป็นประเด็นกระตุ้นให้เฟดชะลอการใช้นโยบายแบบคุมเข้มในครึ่งปีหลัง ที่บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75 มองว่าเหลือแค่ 0.5 แล้วล่ะค่ะตอนนี้พอ US ดอลลาร์อ่อนค่าก็เป็นปัจจัยทำให้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ยังย้ำจุดยืนเดิมหาว่าตัวเลข 1840 ก็ยังเป็นตัวแนวรับที่เป็นนัยยะสำคัญค่ะ หากว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำค่ะ ยังยืนเหนือ 1840 ได้ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆไถขึ้นนะ ไปชนที่ประมาณ 1860 ถึง 1865 ได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์สิ้นเดือนกับต้นเดือนในสัปดาห์เดียวกัน มีโอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนอยู่นะคะ นี่ก็ต้องระมัดระวังจำง่ายๆค่ะ 1840 ถ้าหลุดลงมาก็ไหลได้ลึกเลยนะคะ เมื่อพูดถึงทองคำก็ต้องมาดูที่ราคาน้ำมันนะคะ ปัจจัยเงินเฟ้อเลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นว่า WTI ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 115.07 ตัว Brent Oil ก็ขึ้นมาที่ 118 นะคะ เลยมองว่าสัปดาห์นี้ราคาน้ำมันก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นต่อค่ะ ทีนี้เรามาดูที่กราฟ WTI กันค่ะ กราฟ WTI เนี่ยจะเห็นว่าเขาทำรูปเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วราคาเนี่ยก็ทะลุสามเหลี่ยมขึ้นไปได้ มองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะมาชนต้าน 118 ก่อน ถ้าหากว่ายืนเหนือ 118 ได้ก็ขึ้นไปตามลำดับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าหากราคาน้ำมันเนี่ยไปทำไฮที่ 125 แล้วเนี่ยคงจะมีแรงเทขายทำกำไรลงมาก่อนนะคะ ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันในสัปดาห์นี้ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากรัฐบาลอังกฤษออกมาตรการใหม่วงเงิน 1.9 หมื่นล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนภาคครัวเรือนค่ะทำให้เพิ่มความหวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะ และราคาน้ำมันค่ะ คาดการณ์ว่าจะดีดตัวขึ้น หลังคาดว่าความต้องการการใช้น้ำมันของสหรัฐจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันหยุด Memorial Day ค่ะต่อไปนะคะดาวโจนส์ค่ะหรือว่า US 30 นะคะ เหตุผลที่ตัวดาวโจนส์เนี่ยวิ่งขึ้นขนาดนี้นะเป็นเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวค่ะ เมื่อตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวเนี่ยก็สามารถส่งสัญญาณได้ว่าเฟดที่จะประชุมในวันที่ 14-15 เดือนมิถุนายนนี้เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย 0.75 คงไม่ใช่อาจจะเหลือแค่ 0.5 พอเป็นแบบนั้นคลายความกังวลค่ะ ก็เลยทำให้ตัวดาวโจนส์เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นค่ะ มองว่าแนวต้านนัยสำคัญอยู่ที่ 33,000 ถึง 33,500 ค่ะ และเมื่อเรานำกราฟของแต่ละสกุลเงินมาดูเป็น time frame daily เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว US ดอลลาร์เนี่ยปรับร่วงลงใช่ไหมคะ แต่ว่าฝั่งยุโรปปรับแข็งค่าขึ้นทุกอันเลย จึงไม่แปลกนะที่เราจะเห็นในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลาย ๆ คู่เงินก็ reverse ขึ้นมา โดยส่วนตัวคิดว่าจังหวะ reverse ก็ยังจะดำเนินต่อไปนะคะ จนกว่าจะถึงบริเวณแนวต้านนัยสำคัญของแต่ละคู่เงินค่ะทีนี้เรามาดูคู่ปอนด์เทียบดอลลาร์นะคะ ตัวนี้เป็น Time Frame H4 ค่ะ เพื่อให้เห็นการ reverse ของกราฟที่ชัดเจนขึ้น จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาไปชนบริเวณแนวต้าน 1.263 หลายครั้งแล้วนะใน Time Frame H4 มองว่าถ้าสัปดาห์นี้ยืนเหนือ 1.263 ได้มีโอกาสขึ้นมาทดสอบที่ 1.3 ถึง 1.31 ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ สัปดาห์นี้จะมีตัวเลขเกี่ยวกับแรงงานของสหรัฐประกาศในวันศุกร์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ปอนด์ออสเตรเลีย อันนี้ตามคำขอเลยนะคะ อยู่ใน Time Frame ที่ H4 ค่ะ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเคลื่อนที่เป็น sideway นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาเทียบตัวเลข PMI ของทั้ง 2 สกุลเงินเนี่ย เราจะเห็นของตัวออสเตรเลียเนี่ยมีตัวเลขที่มากกว่านะ 58 เทียบกับ 54 เลยมองว่าถ้าเป็นปอนด์เทียบออสเตรเลียในแนวโน้มระยะกลางเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับลงต่อ ดังนั้นถ้าหากว่าราคาหลุดกรอบ 1.761 ลงมาได้ ตัวปอนด์เทียบออสเตรเลียก็มีโอกาสลงมา test ที่ 1.724 ได้ค่ะ ต่อไปค่ะคู่ EU นะคะใน Time Frame H4 จะเห็นการ revert ของเขาที่ชัดเจนมากนะคะ และราคายืนเหนือ 1.06 ได้ เมื่อยืนเหนือ 1.06 ได้นะคะ มีโอกาสขึ้นไป test 1.085 ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ และแน่นอนว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะประกาศออกมาเนี่ยก็สร้างความผันผวนและเป็นโอกาสในการสร้างกำไรให้กับเรานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวดอลลาร์หรือว่าตัวยูโรค่ะ ต่อไปค่ะยูโรเทียบฟรังก์สวิสนะคะ ตามคำขอเลยค่ะ จะเห็นว่าเขาเนี่ย ราคาร่วงลงนะคะ แล้วก็ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาอยู่ในกรอบ sideway นะคะ ถ้าเราเอาตัว PMI มาเทียบกันจะเห็นว่าตัวฟรังก์สวิสมากกว่าตัวยูโรนะคะ 62 เทียบกับ 54 เลยมองว่าตัวฟรังก์สวิสมีโอกาสที่จะแข็งค่ามากกว่าถ้าเทียบกับยูโร ถ้าหากว่าหลุด 1.023 ลงมาได้ ก็ตามแนวรับต่อไปค่ะ มาต่อที่ในฝั่งเอเชียค่ะ ฝั่งเอเชียนี้น่าสนใจมากนะคะ ญี่ปุ่นค่ะหลังจากที่อ่อนค่าลงมาหลายสัปดาห์มากๆนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เริ่มเห็นการ revert ของสกุลเงิน Japan แล้วออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ก็เช่นกันค่ะ และย้ำอีกทีนะคะ ในฝั่งแคนาดาค่ะ เขาแข็งค่าขึ้นนะคะ และสัปดาห์นี้มีโอกาสที่แคนาดาจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก 1.0 เป็น 1.5 ได้นะคะ ติดตามกันด้วยนี่ค่ะ และนี่ก็คือกราฟอัตราเงินเฟ้อของกลุ่มประเทศ G7 ค่ะ จะเห็นว่าเขาปรับเพิ่มขึ้นทั้งกระดานเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าจุดสังเกตก็คือว่าจะมีบางกลุ่มประเทศที่ตัวเลขเงินเฟ้อหักลงแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปอย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสที่จะช่วยกดเงินเฟ้อให้ปรับลงมาได้ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า ดังนั้นประเด็นนี้เราต้องติดตามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับราคา Bitcoin นะคะ อันนี้ก็ตามคำขอเลยนะ ตัว Bitcoin เนี่ยราคาตอนนี้เนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะคะ แล้วค่อยๆไถลงมาปรับฐาน แต่ถามว่าในอนาคตจะปรับเพิ่มขึ้นไหมขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยราคาไหลลงปรับฐาน แล้วก็จะเห็นว่าการชนบริเวณตรงนี้ค่ะ 3 รอบแล้วเลยทำให้มีโอกาสที่ราคาตัว Bitcoin จะไหลลงต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูกราฟ Bitcoin กันค่ะ จะเห็นว่าใน Time Frame H4 เนี่ยตัว Bitcoin เคลื่อนที่เป็น sideway กรอบกว้าง แล้วแต่ว่าถ้าดูดีๆ เราจะไม่เห็นการทำ New High ขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ราคาชนที่ 28,500 หลายครั้งมาก โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าหากมันหลุด 28,500 มีโอกาสมารับที่ 25,400 ได้ค่ะ ก็คือตัวบริเวณโลเดิมตรงนี้ และถ้าใครสนใจการเทรด Bitcoin นะคะ Hantec ก็มีให้คุณเทรดค่ะ ราคาดีระบบเสถียรมากๆ ซื้อตรงไหนได้ตรงนั้นแม้ตลาดผันผวนนะคะ ต่อไปค่ะแคนาดานะคะ ย้ำอีกแล้วนะว่าโอกาสที่แคนาดาจะขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้มี เนื่องจากอะไร ถ้าเราเอาตัวเลขเงินเฟ้อเข้ามาดูเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ 6.8% สูงมากนะคะ แล้วก็พอเงินเฟ้อขึ้นแบบนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่แค่ 1.0 ไม่ทันแล้วนะคะ ดังนั้นมีโอกาสมากที่ในครั้งนี้เนี่ยที่การประชุมนโยบายการเงินธนาคารกลางแคนาดา จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก 1.0 เป็น 1.5 ค่ะ ดอลลาร์เทียบแคนาดา เอา Time Frame H4 มาให้ดูค่ะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยได้หลุด 1.277 ลงมาได้แล้ว ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.272 หากว่าสัปดาห์นี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาออกมาไม่ค่อยดี แล้วก็ตัวแคนาดาเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่คาดการจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงลงต่อนะคะ ถ้าหากว่าราคาหลุด 1.27 ลงมาได้มีโอกาสลงมารับที่ 1.247 เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง Money Management ดีๆ วางแผนดีๆนะคะ กับคู่เงินนี้ค่ะ คู่เงินที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือดอลลาร์เทียบ Japan ตามคำขอของทุกคนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะอูเอา Time Frame H4 มาให้ดู แล้วก็เราจะเห็นว่าตัวดอลลาร์เทียบ Japan ราคาได้อยู่ต่ำกว่า 127.5 ได้ ถ้าหากว่ายังต่ำกว่าเลข 127.5 เนี่ย มีโอกาสที่จะลงมารับที่ 125 ได้ในอนาคตนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจคู่ดอลลาร์เทียบ Japan เนี่ย จังหวะนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ดอลลาร์เทียบฟรังก์สวิสนะคะ ช่วงนี้ตัวฟรังก์สวิสเนี่ย Manufacturing PMI ของเขาเนี่ยสูงมากนะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เลยเป็นแนวโน้มทำให้ตัวฟรังก์สวิสเนี่ยแข็งค่าถ้าเทียบกับดอลลาร์นะคะ มองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมารับที่ 0.955 ก่อน แต่เราต้องมาดูก่อนนะว่า 1 ว่าที่ 0.955 เนี่ยรับอยู่ไหม คือถ้ารับไม่อยู่ค่อยไหลลงต่อนะคะ เพราะว่ามีโอกาสมากที่สัปดาห์นี้ตัวดอลลาร์จะอ่อนค่า แต่อย่างที่บอกค่ะ สัปดาห์ที่เป็นสิ้นเดือนกับต้นเดือนมาชนกันในสัปดาห์เดียวกัน แถมไม่พอตัวเลข non farm ตัวเลข unemployment ของ US ก็จะประกาศอีก ก็เลยสร้างความผันผวนอยู่นะคะ ดังนั้นคู่นี้คุณต้องรอก่อนค่ะว่าสามารถหลุด 0.955 ลงมาได้หรือเปล่า อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ก็คือนิวซีแลนด์เทียบดอลลาร์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นการ reverse ของราคาค่อนข้างชัดเจน แล้วก็จะเห็นว่าเขาชนบริเวณแนวต้าน 0.65 ถ้าหากว่าสัปดาห์นี้ค่ะนิวซีแลนด์ดอลลาร์สามารถยืนเหนือ 0.65 ขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นมาต้านที่ 0.68 ได้ค่ะ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วันที่ 31 เนี่ยจะประกาศ GDP ของแคนาดานะคะ มีแนวโน้มที่จะปรับลดลง แต่ว่าวันที่ 1 ของแคนาดาค่ะจะมีการประกาศตัวเลขโดยเฉพาะตัวเลขอัตราดอกเบี้ยนะคะ จะเห็นว่าจาก 0.1 เขาคาดการณ์ว่า 1.5%นะคะ ถ้าหากว่าขึ้นแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้แคนาดาแข็งค่าได้ค่ะ ต่อไปนะคะในสัปดาห์นี้จะมีการประชุม FOMC หลาย ๆ ครั้งนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่สร้างความผันผวนให้กับสกุลเงินสหรัฐก็คงหนีไม่พ้นคืนวันศุกร์วันที่ 3 นะคะ จะเห็นว่ามีตัวเลข non farm unemployment นะคะ average hourly earning นะคะ ถ้าหากว่ามีแนวโน้มที่มากขึ้นนะ แนวโน้มดีแนวโน้มมากขึ้นก็จะทำให้ตัวดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ในคืนวันศุกร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไหร่ที่ข่าวพวกนี้ประกาศก็สร้างความผันผวนให้ตลาดไม่น้อยค่ะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ คู่ต่อไปนะคะ ตัวยูโรเทียบ Japan ค่ะ จะเห็นการปรับขึ้น reverse ขึ้นอย่างชัดเจน แต่จะเห็นว่าราคาชนแนวต้าน 136.7 หลายรอบมากๆ แต่ไม่ผ่านสักที สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่ายืนเหนือ 136.7 ได้เนี่ย ยูโรเทียบ Japan มีโอกาสขึ้นมาต้านที่ 138 นะคะ ในระยะสั้นก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเรามาดูตัวเลข Manufacturing PMI เทียบกับ 2 ตัวเนี่ย จะเห็นว่าตัวยูโรมีน้ำหนักมากกว่านะคะ 54 ชนะ 53 เลยมองว่ามันน่าจะชนบริเวณนี้ แต่ถ้าเราดูทางเทคนิคมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราดูปัจจัยพื้นฐานมันมีโอกาสที่ยูโรจะอ่อนค่า แต่ส่วนตัวเนี่ยเอียงไปทางขาขึ้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าปัจจัยเทคนิคส่งชัดกว่ามากๆค่ะ เลยมองว่าถ้าหากยืนเหนือ 136.7 ได้ก็มีโอกาสขึ้นต่อค่ะ ต่อไปค่ะยูโรเทียบออสเตรเลียค่ะ คู่นี้ตามคำขอเลยนะคะ จะเห็นว่าราคาในเคลื่อนที่เป็นกรอบสามเหลี่ยมเข้ามาใช่ไหมคะ ราคาเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบ 1.515 ถึง 1.495 ก่อน ใจเย็นๆค่ะ ถ้าหากว่าราคาหลุดกรอบไหนค่อยตามในจังหวะนั้นน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะคะ คู่นี้ต้องใจเย็นๆ แต่ถ้าเรามาดูทางปัจจัยพื้นฐานเราจะเห็นว่า Manufacturing ของออสเตรเลียเทียบกับยูโรเนี่ย ตัวออสเตรเลียมีน้ำหนักที่มากกว่า ชนะไปที่ 58 ต่อ 54 นะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงลงมากกว่าขึ้นในทางปัจจัยพื้นฐานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ใจเย็นๆก่อน ถ้าหากว่าราคาหลุด 1.495 ลงมาได้ ค่อยตามลงมา ตอนนั้นก็ไม่สายค่ะ ใจเย็นๆกับคู่นี้นะคะ และตอนนี้นะคะทาง HantecMarket ค่ะ เขาก็มี MT5 ให้เราได้เทรดแล้ววันนี้นะคะ สินค้าครบครันไม่ว่าจะเป็น Forex Future ตัว Single Stock ที่มีสภาพคล่องสูงๆ ตัวดัชนีรวมของประเทศสภาพคล่องสูงๆ ก็รวมเอาไว้ใน MT5 ของ HantecMarket ระบบเสถียรมากๆ ซื้อตรงไหนก็ได้ตรงนั้นค่ะ ท่านใดอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เจ้าหน้าที่คนไทยน่ารักตอบเร็ว บริการตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ และโปรโมชั่น Cashback นะคะ ถ้าหากว่าคุณฝากเงินและเปิดบัญชีกับ Hantec และใช้บริการกับ Hantec นะคะ คุณสามารถขอรับ Cashback เป็นเงินหรือทองคำก็ได้นะคะ ตามที่คุณต้องการและตามเงื่อนไขของ HantecMarket ได้เลยค่ะ หากสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถ inbox สอบถามเจ้าหน้าที่ไปที่ line @hantec_market ค่ะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังกับการบริการของ HantecMarket เลยค่ะ และถ้าท่านใดสนใจการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Forex นะคะ ทางเรานะมีหนังสือไม่ว่าจะเป็น forexwar เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 หรือแบบฉบับภาษาอังกฤษนะคะ ท่านใดสนใจดาวน์โหลดสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ ท่านสามารถอ่าน e-book นะคะ ผ่านทาง MEB Market ได้บนทุกอุปกรณ์ต่างๆ ที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ผ่านแอปพลิเคชัน ชื่อว่า MEB Mobile e-books ค่ะ บนระบบยอดนิยมต่างๆ ตามนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้ทำคอร์สออนไลน์ร่วมกับ Skilllane ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่คอร์ส Beginner Intermediate และคอร์สวิเคราะห์ข่าวนะคะ ที่วิเคราะห์ให้ฟังทุกๆ สัปดาห์แบบนี้เลย คอร์สราคาหลักพันแต่สร้างเงินให้คุณได้หลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะคะ สนใจดูเนื้อหาเบื้องต้นดูตัวอย่างก่อนเรียนสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ และถ้าคุณเป็นลูกค้า Skill Lens ในคอร์สแรกนะคะ จะได้รับส่วนลดทันทีอีก 300 บาทเลยค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะมีหลาย ๆ คู่ที่น่าสนใจนะคะ คู่ที่ recommend เลยก็คือมีตัว UJ ค่ะ New Zealand Dollar แล้วก็ตัวยูโรเทียบ Japan น่าสนใจมากนะคะสำหรับคู่พวกนี้ และอย่าลืมแคนาดาค่ะ มีโอกาสขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม หรือจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการเทรด Forex เราก็ยินดีมากๆนะคะ คอมเมนต์บอกได้เลยยินดีค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ